สวัสดีครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับกับปฏิบัติการชีววิทยานะครับเรื่องการทำกิมจินะครับ
ห้านิ้วเนาะ
โอ้โหเป็นพ่อครัวก็ไม่บอกนะครับอ๋อพ่อครัว
หนึ่งนิ้ว
ระวังข้อมือนะระวังด้วย
มาเลยแม่มาเลยแม่
ยิ้มยิ้มยิ้ม ต้องล้างผักให้สะอาดนะครับแล้วไปหั่น การทำกิมจิแบบมีความรู้นะครับตามหลักการ เรื่องผักเรื่องจุลินทรีย์นะครับ คุณ คุณครูดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับกับอาจารย์
มามามา
อาจารย์อาจารย์ที่หันปะ
ไม่ไม่อยากพูด
เหมือนเป็นไฟเลย นี่แหละแบบนี้แหละ
ขาเออขาครึ่งแล้วก็สับ
ไหนขาขึ้นก่อน
ระวังมือนะระวังมือ
ลองมือนั่นนี่ลองมือแล้วกัน
ทำไมนี่ของหนู จริงมาก
เด็กคุณ
เราไปกิน
โต๊ะเมโน
ไม่ใช่กินหมดก่อนเหรอ ไม่กล้าค่ะเห็นวิธีการทำแล้วไม่กล้าเลย ล้างมือหรือเปล่าเนี่ย ล้างแล้ว มีทั้งผลไม้ทั้งผัก เอ้าส่วนประกอบมีอะไรบ้างครับ มีผลไม้แอปเปิลนี่นะ
ใช่ค่ะ
สาลี่โอเค กลุ่มนี้ทำอะไร กิมจิ หั่น
แอปเปิ้ลกับสาลี่
โอ้โห อ๋อ นี่ผัก
แครอทหน้าโซดา
อ๋อ แบ่งงานกันทำนะครับ นี่เป็นน้ำกิมจิ แล้วก็แบ่งกันนะครับ หั่นผัก หั่นผลไม้นะครับ อันนี้เป็นน้ำกิมจิ หอมจังเลย
โอ้ยอร่อยแน่ การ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 คนแบบมีสมาธิหน่อย
อันนี้กินอย่างเดียวครับหัวหน้า หัวหน้าเป็นหน้าที่อะไรครับหัวหน้า
กินค่ะ
กินอ๋อ
แผนกแจกวัตถุดิบ
ฝ่ายชิมฝ่ายชิมใช่ ใช่ดู
เขาเรียกว่า คิว ซี
ใช่ใช่ถ้าหัวหน้าตายก็เผาไม่ใช่
เผาเลย ชาปนกิจ
มีอะไรครับมันอยากจะพูดอะไรกับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมปรุงเองครับ
โอเคครับ
ระดับผม
คุณไม่กล้ากิน
อันนี้คืออะไร
กินแล้วตายใครจะรอดครับ
ท่านผู้ปกครองจะมีกิมจิกลับบ้านนะครับ ผักผักสวย นี่ครูตองถ่ายรูปให้ด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอให้มีความสุขทุกคนครับ